เรื่องคณิตศาสตร์นี่ ต้องศึกษาไว้เหมือนยี่สิบเก้าปี ของกัลยาณมิตรอะไรนะจ๊ะศรีชัย ศรีชัยอะไรนะ แป้งสี ยี่สิบเก้านะไปอยู่มายี่สิบเก้าปีที่เม็กซิโก แล้วเราบวกลบคูณหารเราแค่บวกกับลบเนี่ยเนอะ สองบวกเก้า เป็นสิบเอ็ด แล้วครูใหญ่บอกหนึ่งไม่มีสองแล้วท่านไม่เข้าใจคำว่าหนึ่งไม่มีสองก็มันมีแค่หนึ่งหนึ่งอ่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหน้าหนึ่งหลัง นี่ท่านกำลังฟังอยู่เนี่ย เพราะนั้นบวกกันแล้วได้สิบหนึ่ง หนึ่งไม่มีสองไงไม่ใช่มีแต่หนึ่งหนึ่ง ลบกันได้เจ็ด ก็แปลว่า หมายเลขเจ็ด จะมีความสำคัญสำหรับชาวเม็กซิกันและลาตินอเมริกา ต่อไปในอนาคต กระทั่งทะลุโลดไปถึงขั้วโลกใต้ พอวันใดที่ เพชรถูกวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด วันนั้นจะ สำเร็จทุกอย่างเลย สันติสุขจะเกิดขึ้น นี่ลบกันแล้วได้เจ็ดใช่ไหมจ๊ะถ้าคูณกันสองคูณเก้าได้สิบแปดแปลว่าถ้าเอาใจเนี่ยมาหยุดอยู่ที่ฐานที่เจ็ดเมื่อไหร่เนี่ย จะเข้าถึงสิบแปดกาย เออจะเห็นกายในกายอยู่ข้างในซ้อนๆกันอยู่นี่สิบแปด ทหารก็เหลือ สี่จุดห้า เครื่องหนึ่งก็แปลว่าอย่างน้อยก็เข้าถึงธรรมกายโคตรภูเอออ่าเป็น เข้าถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว พุทธคณิตศาสตร์นี่เราตั้งศึกษาไว้ถ้าจะเรียนพุทธประวัตินี่ นี่ไงออกบวชตอนอายุ อ่ามากันตกะอายุ นายชนะอายุ อืมพระนางพิมพาอายุ อ่าต้นโพอายุ ไอ้ไม้สองเก้าลองบอกบวกลบคูณหารกันสิเออนี่ไง บวกลบคูณหารกันเราจะเห็นว่าอืมน่าศึกษาเราจะไปดูตัวเลขผ่านๆไป อีกทีเล่นหวยแล้วก็ แหมไม่มีตัวเลขที่ต้นไม้ยังไปขูด หาตัวเลขไอ้ที่ตัวเลขนี้จะจะก็ไม่หากันนี่นะ หนึ่งหกสี่สองห้านี่สำคัญทีเดียว